ภาคเหนือเนี่ย ช่วงนี้เช้าๆแบบนี้ตื่นขึ้นมา รับลมหนาวได้แล้วนะครับอากาศจะเย็นแล้วก็อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยอาจจะมีฝนเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยแค่บางแห่งแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคอีสานเช้าๆก็จะมีอากาศเย็นเช่นเดียวกันวันนี้ลมก็จะแรงและอุณหภูมิในพื้นที่จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ มาดูภาคกลางวันนี้จะมีฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเช้าๆต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาแต่ว่าระหว่างวันสูงสุดก็ไม่ได้ร้อนมาก สามสิบสี่ องศาที่นครสวรรค์ลพบุรีอุทัยอยุธยาแล้วก็ที่กาญจนบุรีครับ
ขณะที่ภาคตะวันออกเช้าวันนี้นะครับฝนน้อยครับมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถ้าจะฝนตกแล้วก็ก็ต้องเตือนกันที่ฉะเชิงเทราครับชลบุรีระยองจันทบุรีและที่จังหวัดตราดนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองห่างฝั่งมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับภาคใต้วันนี้ฝนเยอะหน่อยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปคลื่นลมแปรปรวนนะครับผู้เดินเรือควรใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับในขณะที่กรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเจอฝนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาพรวมอากาศร้อนและก็มีเมฆมากตลอดทั้งวันนะครับ